ดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้าอีกหนึ่งวันวันนี้นะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้น้องส้มนะฮะต้องเข้าโรงพยาบาล ลูกปืนล้อหน้าซ้ายขวาพี่น้องครับมันแตกนะครับ วิ่งแล้วเสียงดังมาก ก็เป็นเรื่องปกติพี่น้องครับรถเราใช้งานนะครับแล้วก็อายุเขาประมาณจะ4 ปีแล้วนะเราซื้อมา แล้วก็อุปกรณ์ที่มาจากโรงงานเลยนะครับมันก็ไม่ได้คุณภาพเท่าไหร่เนี่ย ก็เลยซื้อ ลูกปืนที่มีคุณภาพดีๆไปเลยนะครับ ที่ต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า มันไปหาลูกปืนที่สามารถลงได้พอดี นะครับเพราะถ้าเกิดลงไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย มันต้องเรียกว่า DIY ก็ต้องมานั่งคิดกับช่างว่าต้องเอาตัวช่องลูกปืนเนี่ย มากลึง นะปาดบางส่วนออกไปเพื่อที่หาลูกปืนบางรุ่นที่ใส่ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติพี่น้องครับ งานช่างเนี่ยมันก็มีอะไรให้ ได้ศึกษากันได้พัฒนากันไปนะครับ แต่ก็ดีว่ามันไม่ได้บานปลายไปส่วนอื่นนะครับไม่ได้บานปลายไปส่วนอื่นนะ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับสำหรับการ จัดงานคริสต์มาสนะครับพี่น้องที่ โรงเรียน นะวัดแจ้งนะครับ ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากท่านผอ.แล้วก็ บรรดาคุณครูแล้วก็นักเรียนเด็กๆทุกๆคนนะครับ พี่น้องคงได้เห็นคลิปไปแล้วนะครับน่ารักมากนะครับ และที่ยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับ ทีมงาน DC นะนำโดยครูจอยเนี่ยหลังจากเสร็จภารกิจที่นั่นแล้วพี่น้องครับ เราก็นำอาหารกล่องเนี่ย ไปเยี่ยมชุมชน ในหมู่ 5นะครับก็มีพี่น้องหลายคนได้รับพระพรจากพระเจ้า นะครับทีมงานได้ประกาศเป็นพยาน นะครับมีพี่น้องหลายท่านนะครับที่ได้เปิดใจออกต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับเป็นพระผู้ช่วยรอด อันนี้เป็นโครงการหลักนะครับของ TC นะครับ เรารวมกลุ่มกันนะครับเป็นกลุ่มประกาศข่าวดีจังหวัดตรังเราไม่ได้ มาแบ่งแยกคณะนิกายนะครับดังนั้นเนี่ยเราเองก็อยากจะเชิญชวน ทั้งผู้นำคริสตจักรแล้วก็สมาชิกจากคริสตจักรนะครับ ที่เราจะทำงานร่วมกันนะในองค์รวมฮะมองในภาพองค์รวมฮะ รถมีปัญหาแล้วครับ ดีนะครับไปได้ไหม โอเคไปได้ เมื่อกี้รถมัน หยุดไปนิดหนึ่งเนี่ย พอดีผมจอดไว้วันสองวันพี่น้องครับ ระบบไฟฟ้าก็อาจจะมีปัญหานะ ตอนนี้ก็สงสารนะพี่น้องทางหาดใหญ่เหมือนกันนะครับพี่น้องผม ดูแล้วโอ้โห สภาพเศรษฐกิจเนี่ยไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่เนี่ย แล้วหลายคนเนี่ย ทั้งบ้านทั้งรถเครื่องใช้ในบ้านหมดเลยฮะเท่ากับนับหนึ่งใหม่หมดเลยนะ นะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ สภาพจิตใจอีกนะ ก็เหมือนที่เราเข้าไปเยี่ยมพี่น้องในชุมชนนะครับ ถึงแม้ว่าเมืองตรังเราอาจจะไม่ถึงขนาดหนักเท่ากับหาดใหญ่นะครับ แต่หลายคนก็ มีปัญหาเรื่องจิตใจเหมือนกันนะมีการกระทบเรื่องความรู้สึกเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นก็อยากหนุนใจพี่น้องครับเราก็ฉวยโอกาสเนาะ คำว่าฉวยโอกาสที่นี่คือคริสตจักรก็ควรที่ฉวยโอกาสลงชุมชน ผมมองในภาพเหมือนกับเราเป็นนักการเมืองเนี่ย เรากำลังหาเสียงให้กับใครครับเราหาเสียงให้กับพระเยซู หรือหาเสียงให้พรรคพระเยซูพูดง่ายๆ นะเราก็ออกไปเป็นพยาน นะครับเจอคนเจ็บป่วยไม่สบายนะครับเราก็อธิษฐานขอพรจากพระเจ้า นะครับในการเยียวยารักษา การที่เราทำเพราะเราเชื่อนะเราเชื่อในฤทธิอำนาจของพระเจ้า เรามั่นใจว่าเมื่อเราใช้สิทธิอำนาจของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์ เราก็ต้องเชื่อตามนั้นนะครับว่า หมายสำคัญและการอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นและเราต้องเชื่อในส่วนของ ฤทธิอำนาจของข่าวประเสริฐด้วย แม่พี่น้องครับขาดความเชื่อไม่ได้เลยนะตัวนี้ทำไมพระบิดาบอกว่าเริ่มต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความเชื่อนะครับ นั้นกลุ่ม TC หรือว่าตรังคริสเตียนเซ็นเตอร์นะครับเราก็ขอบพระเจ้าที่พี่น้องหลายคนมาร่วมกลุ่มด้วยความเชื่อ ถึงแม้จะเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรให้เราเป็นกลุ่มใหญ่นะครับจะมีสมาชิกหลายคริสตจักรผู้นำหลายคนนะครับเห็นพ้องต้องกันว่าเราต้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะเหมือนนิ้วนะครับ5นิ้วในมือเดียวกัน นะครับบางคริสตจักรอาจจะเป็นนิ้วหัวแม่มือ นะครับเป็นนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยแล้วแต่ น้อยแต่ละนิ้วนะครับมาทำงานร่วมกันนะ ตอบสนองต่อพระบัญชาพระเยซูคริสต์นะครับเราไม่คิดเรื่องอื่นเลย นะครับ เราอย่ามาคิดเล็กคิดน้อยในเรื่อง แย่งลูกแกะบ้างอะไรบ้างหรือผู้นำมองในแง่ของ สมาชิกลดลงรายได้ลดลงอะไรประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับเงินและทองเป็นของพระเจ้าผมเชื่อว่าถ้าเราเชื่อฟังและปฏิบัติตามนะครับ พระเจ้าอวยพร ผ่านหลายช่องทางครับ เงินถวายที่จะเข้ามามีส่วนนะบริหารงานคริสตจักรนั้นไม่ใช่มาช่องทางเดียวนะครับจากพี่น้องสมาชิกที่ถวาย มันมาทุกที่ทุกทางนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ใครจะไปรู้พี่น้องครับอาจจะมีพี่น้องต่างแดนต่างชาติพี่น้องคนไทยในต่างแดน เมื่อเขาทราบข่าวเขาได้ดูคลิปนะครับว่าคริสตจักรกำลังทำอะไรอยู่หรือว่ากลุ่มเนี้ยนะกำลังทำอะไรอยู่ และพระเจ้าเร้าใจเขาหรือเขามีภาระใจนะครับที่อยากมีส่วนในการถวายช่วย นะครับ ส่วนนี้มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะ ที่ผมพูดเช่นนี้เพราะผมมีประสบการณ์พี่น้องครับ ผมไม่ได้มีเงินเยอะแยะมากมายที่มาทำภารกิจนะครับ แต่เนื่องจากว่าสื่อที่เราทำออกไปแล้วพี่น้องหลายคนติดตามอยู่เนี่ยเขาก็ติดตามดูว่าเราทำอะไรบ้าง ใช่ไหมครับ เคยมีพี่น้องก็ติดต่อมาถามเลยพี่น้องครับว่าผมทำอะไรยังไง เขาอยากมีส่วนในถวายหรือว่ากลุ่มของเขาเนี่ยอยากมีส่วนถวายได้ไหมมีเบอร์บัญชีกลางไหมเราบอกเรามีเบอร์บัญชีกลางของกลุ่มนะครับ ก็ถวายเข้ามาช่วยเรา อย่างเนี้ยอย่างช่วงที่น้ำท่วมใช่ไหมฮะผมก็ลงสื่อไปก็ ให้พี่น้องได้เห็นการทำงานกลุ่มของเราที่เข้าไปเยี่ยมเยียนชุมชน นะ ทำกับข้าวทำเอาน้ำไปแจกพี่น้องในชุมชน พี่น้องก็ติดตามสื่อก็เห็นไหมครับ เขาก็ถวายเงินเข้ามาช่วยอย่างที่พี่น้องเห็นเครื่อง ฉีดน้ำแรงดันสูงเห็นไหมฮะอุปกรณ์ต่างๆเป็นพี่น้องสมาชิกของคริสตจักรอาจารย์แชมป์นะครับไบโรมันเนี่ยเขามีภาระใจฮะเห็นไหมฮะเนี่ยเงินมันมาจากช่องทางหนึ่ง ไม่ได้มาจากกลุ่มเราที่ช่วยกันถวายแต่มาจากพี่น้องพระคริสต์นะ ในแต่ละคริสตจักรในแต่ละองค์กรเนี่ย ที่เขาดูผ่านโซเชียลเนี่ยนะเขารู้สึกแบบมีภาระใจ ดังนั้นผมอยากหนุนใจสำหรับผู้นำคริสตจักรด้วยนะครับ อย่าโฟกัสแค่เงินถวายกับพี่น้องในคริสตจักรนะครับ เราทำงานของพระเจ้านะครับ เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าพระเจ้าก็จะดูแลนะครับในเรื่องของอุปกรณ์บุคลากรและก็งบประมาณแน่นอนผมมั่นใจนะครับ พระเจ้าไม่เคยผิดพลาดนะฮะ และผมเชื่อว่า เมื่อพระเจ้าเริ่มต้นการดีแล้วพระเจ้าจะทำให้สำเร็จอย่างแน่นอนขอเพียงแต่คนงานพระองค์นั้นอย่าขี้เกียจก็แล้วกันอย่าอ้างนู่นอ้างนี่นะครับพี่น้อง งานรับใช้พระเจ้ามานั่งอ้างกันไปอ้างกันมาไม่ได้พี่น้องครับเรามีหน้าที่คือทำตามที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำอย่างเงี้ย ประกาศเป็นพยานสร้างสาวก จริงๆถ้าเกิดคริสตจักรโฟกัสเรื่องนี้นะครับ สมาชิกทุกคนคริสตจักรได้รับการอบรมจากผู้นำในการประกาศเป็นพยานได้ นำรับเชื่อได้คริสตจักรมีการสร้างพี่เลี้ยงขึ้นมาในการดูแลผู้เชื่อใหม่ คือการสร้างสาวกนั่นเอง แล้วก็พัฒนาให้สมาชิกเติบโต เมื่อสมาชิกเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณมีความเข้าใจเป็นผู้ใหญ่วิญญาณพี่น้องครับวุฒิภาวะเนี่ยฝ่ายวิญญาณเขาดีเนี่ย ก็จะเข้ามาร่วมงานคริสตจักรอย่างแน่นอนนะครับก็จะช่วยกันในการรับใช้พระเจ้าคริสตจักรก็จะจำเริญขึ้น ถูกต้องไหมครับคริสตจักรจะเจริญขึ้นเพราะอะไรฮะพี่น้องสมาชิกมีความรู้มีความเข้าใจในพระวจนะ มีการนำพระคำพระเจ้านะครับมาบริหารมาจัดการกับชีวิตตัวเอง ชีวิตครอบครัว นะครับ มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะครับ มีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า เนี่ยมันจะส่งผลให้คริสตจักรเนี่ยเติบโต นะครับ มีสมาชิกใหม่ๆก็มาเพิ่มขึ้น ความรู้ของพี่น้องในสมาชิกก็เพิ่มขึ้น การดำเนินชีวิตก็ถวายพระเกียรติพระเจ้ามากขึ้น เนี่ยพี่น้องถ้าสิ่งนี้ มันมีมากขึ้นมากขึ้นแน่นอนพี่น้องครับพระพรก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่คริสตจักรอย่างแน่นอน นะครับ ดังนั้นวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องครับนี่ก็มีพิธีไว้อะไรนะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมต้องมาร่วม พอดีก็ติดภารกิจอยู่หลายเรื่องนะครับ ต้องเตรียมเทศนาด้วยเพราะว่านะครับ ก็ ว่ากันไปพี่น้องครับอุปกรณ์เรามีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะครับถ้าพระเจ้าเมตตาเรามีงบประมาณในการซื้อนะครับมือถือเครื่องใหม่ที่ก็เรียกว่ามีความจุหรือว่าประสิทธิภาพสูงกว่าเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นเวลาของพระเจ้านะครับ ก็ขอฝากไว้ในคำอธิษฐานพี่น้องด้วยสำหรับงาน พันธกิจนะครับในส่วนของกลุ่มประกาศข่าวดีจังหวัดตรังเราขอบพระเจ้าที่มีพี่น้อง นะครับในชุมชนใกล้เคียงนะครับที่เราไปจัดประกาศเข้าไปเยี่ยมเยียนช่วงน้ำท่วม เข้าไปช่วยทำความสะอาดบ้าน นะครับก็มีพี่น้องหลายครอบครัวประทับใจแล้วก็เปิดใจออกต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วก็ กำลังจะเปิดใจเนี่ยต้อนรับมากขึ้นด้วยพี่น้องครับเราสังเกตจาก วันที่เราทำกลุ่ม คริสต์มาสนะครับที่โรงเรียนวัดแจ้ง แล้วก็ช่วงบ่ายทีมงานเราเข้าไปเยี่ยมชุมชนก็มีอาหารกล่องไปให้พี่น้อง ก็มีพี่น้องหลายครอบครัวรับเชื่ออีกเยอะเหมือนกัน ทีนี้เมื่อมีคนรับเชื่อเพิ่มขึ้นและส่วนใหญ่เป็นกลุ่มพี่น้องชาวบ้าน นะครับการที่เขาจะมาโบสถ์เนี่ยก็จะลำบากละในเรื่องของการวางตัวก็ดี นะในเรื่องของ การมีปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องที่เขาไม่รู้จักก็ดีนะครับเราก็เลยคิดว่า น่าจะเปิดกลุ่มนะครับในวันอาทิตย์ นะครับในชุมชนเลยหรือว่าเปิดที่ TC เลย นะผมก็จะใช้เวลาช่วงบ่ายวันอาทิตย์ไปพบปะพี่น้อง อาจจะเริ่มเป็นบ่าย 3ประมาณนี้นะครับพี่น้องไปพบปะกันแล้วก็ใช้เวลาในการที่จะ เขาเรียกว่าปฐมนิเทศก็เรียกว่าสำหรับผมนะครับเขาเรียกปฐมนิเทศคือ ผมอยากพี่น้องเนี่ยทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งไปเลย ถามเลยอะไรที่เขาควรจะรู้นะครับอะไรเขาสงสัยเกี่ยวกับการมาเป็นคริสเตียน ให้มันเคลียร์ไปเลยนะครับแล้วเมื่อก็เคลียร์แล้วนะครับสบายใจกันแล้วนะครับก็เริ่มที่จะนะสร้างสาวกตาม step นะครับเรามี สื่อต่างๆนะครับที่จะพัฒนาพี่น้องเช่นอย่างเงี้ย สื่อในเรื่องของการพัฒนาเกี่ยวกับการมีชีวิตคริสเตียนมีทั้งหมด15หัวข้อ นะศัพท์สำคัญสำคัญบัมพีอีก57คำ ทำไมต้องนำมาสอนเพราะว่าเวลาเขาไปอ่านบัมพีหรือฟังเนี่ยเช่นนี้เราพูดถึงเรื่องเนื้อหนัง เราพูดถึงปุริตหลวงพี่น้องครับแน่นอนว่าผู้เชื่อใหม่ไม่เข้าใจฮะเพราะเนี่ยศัพท์สำคัญเหล่านี้เนี่ยที่ผมรวบรวมไว้นะครับที่ทำเป็นสื่อไว้แล้วเนี่ยก็จะมาเปิดให้พี่น้องฟัง เมื่อพี่น้องฟังแล้วเราก็มานั่งคุยกันผมจะสอนแบบนี้นะครับ ผมไม่ต้องการให้เขามีชีตเยอะๆแล้วเอากลับไปบ้านผมว่ามันคงไม่ได้ผลนะกับชาวบ้านเรานั่งคุยกันดีกว่าจนท่านเขาเข้าใจแล้วว่าอะไรคืออะไร แล้วก็จะมีหลายๆบทเรียนที่ผมทำไว้แล้วใน YouTube นะครับก็จะนำมาเปิดนะฮะให้พี่น้องกลุ่มเล็กๆดูกันไปคุยกันไปแบบนั้นมากกว่านะครับ อย่างไรก็ตามพี่น้องครับก็ เขาเรียกว่าความคิดก็เป็นของมนุษย์นะฮะแต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้า นะผมคิดไว้เยอะนะพี่น้องครับในการที่จะทำงานรับใช้พระเจ้าแต่ทุกอย่างก็ต้อง มอบนะฮะไว้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้านะฮะมอบแผนงานของเราไว้ในการสถาปนาที่มาจากพระเจ้าเป็นการดีที่สุดครับพระเจ้าเป็นครับพี่น้องครับสวัสดีครับ